มาม่าอร่อย เด็กๆชอบ
เอาน้ำจิ้มไหม
หน้าตาเหมือนเด็กเกาหลีเลยเนี่ยกินมาม่าน่ะ
เอาน้ำจิ้มไหม
เดี๋ยวเอา
ชื่ออะไรนะชื่อกัปตันใช่ไหม
อันนี้ สังสรรค์ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บ้าน ทรายทอง บ้านอะไรวะเนี่ย เขาเรียกบ้านอะไรเนี่ย บ้านสังสรรค์ สนุกทุกที่ที่มีเธอ เหรอ
ไม่ใช่อะ เพราะว่าเราไม่มีเธอ เธออยู่ไหนหายไปไหนก็ยังไม่รู้เลย
เหรอ
ใช่
อืม
ดูนั่นดูพ่อยืม
อืม อืม
ใครชื่อเธอก็ยังไม่รู้เลย
เธอไง อืม เด็กเส้นครับเด็กเส้น กินไปแล้วหนึ่งห่อนี้ห่อที่สองนะครับ เด็กเส้น
หืม
ของโปรด นะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
ช้างน้อยลอยฟ้า
กุ้งชุบแป้งทอดของโปรด
ไฟดับ
อ๋อ
น้ำไม่เดือด
แต่อันนี้มาม่าของลองเหรอ ลองโปรดเหรอ
ไม่ลอง ลองยำยำ
นะ
มาม่าอันดับสาม
อ๋อ แต่อันนี้ อ๋อได้ครับอันนี้มันไวๆนะ
ไฟมีเดี๋ยวเรียกมาดู
ไม่ใช่มาม่า อันนี้มันไวๆนะ นะที่สองอยู่อะ อันนี้ไวๆนะ ไวๆอันดับสามสองสี่
ไม่ ไวไวอันดับสี่
โอเคแต่กินสองห่อแล้วนะ
ก็หนูก็เห็นว่าอันดับสี่
โอเคอะไรอันดับหนึ่งอะช้างน้อย
อันดับหนึ่งหนูก็บอกแล้วว่ากุ้งชุบแป้ง
กุ้งชุบแป้งทอดทอดอ่าอันดับสอง
ยำยำแอ่งมาม่า
อันดับสาม
มาม่า
อันนี้ที่ไปทำอะไร
อันดับสี่
ตัดต้นไม้ที่บ้านที่ว่าสายไฟแล้วมันช็อตอะโอ้โห
ไวไว
ลงมามันยัง
ที่อันดับสี่ยังสองชามอ่ะ
ล่างปู
ถ้าอันดับหนึ่งอ่ะ
ก็นาน
หมดจาน
เขาจะแจ้งแล้วก็ให้มันมาตัดไฟอะไรอะ
ได้อันดับหนึ่งหมดจานยังกินทีเดียวไม่มาเคยมีครั้งใดเดียว
อ๋อ โอเคตามนั้น
จบ
จบ กินต่อจะมีหอยสามไหม ฮะ
ไม่มี
โอเค แค่เนี้ยจบ ใช้ตะเกียบเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย
ใช้ไม่เป็น
งอบ
ใช้ตะเกียบไม่เป็น
งอบแงใช้ไม่เป็นว่าโชว์โชว์
ปากเลอะหมดแล้ว
โอเค